น้ำแพนซื้อให้แม่หน่อย ดอกไม้ลูก พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่ด้วย ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่าน
นะคะ น้องจ๋า
โผมได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่ได้เดินทางนะคะ
วันพาก่อนยังไม่รู้
มากราบสักการะนะคะไหว้พระขอพรนะคะ
เดี๋ยวป้าไม้พาก่อนนะคะไปตั้งแต่ ให้พ่อให้พ่อดีให้แม่
นะคะเราก็มีน้ำมันนะคะท่านใดหยิบดอกไม้ไปแล้วหยิบน้ำมันไปด้วยนะนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะ
ไหว้พระจ้ะ วันนี้มัดจ้ะ พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่ด้วย ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่าน
นะคะ น้องจ๋า บริเวณวัดจ้ะ
ท่านใดไหว้พระเสร็จแล้วจะขึ้นด้านบนนะคะ
เขาไม่ให้จุดไม่ใช่เหลือยายเขาให้ไปไหว้ไหว้เฉย
ใช่ไม่จุน
ท่านใดมาแล้วจะขึ้นด้าน
น้ำแพนซื้อให้แม่หน่อย ดอกไม้ลูก
พระเจดีย์ขับรถขึ้นได้นะคะถ้าท่านใดจะเดินบันไดอยู่ที่สองร้อยขั้นนะคะ
นะคะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะก็ถือว่าเป็นวันพระเป็นวันที่อยู่ที่วัดถ้ำเขาปลาของเรานะคะ
มาได้บุญด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า มารับบุญกับตาด้วยไหว้พระแบบพ่อ
มีหลวงพ่อใหญ่นะคะหลวงพ่อปางแสดงธรรมปางปฐมเทศนานะ
ไหว้พระ
พ่อนั่งไม่ได้เลยยาย
คะพระเจดีย์เก้ายอดนะคะ
พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่ด้วย ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่าน
นะคะ น้องจ๋า ให้พ่อให้พ่อดีให้แม่
นะคะเราก็มีน้ำมันนะคะท่านใดหยิบดอกไม้ไปแล้วหยิบน้ำมันไปด้วยนะด้วยนะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะ
เนี่ย
เชิญได้เลยนะคะท่านใดมาแล้วจะไหว้พระนะคะหรือว่าจะร่วมทำถนนนะคะ
เป็นอย่างนี้ มีรอบ
เราจะเราจะกลับไปมีพระสังฆทานนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะ
รอบวัดค่ะ ไหว้พระจ้ะ วันนี้วัดจ้ะ บริเวณวัดจ้ะ
ท่านใดไหว้พระเสร็จแล้วจะขึ้นด้านบนนะคะ
เขาไม่ให้จุดไม่ใช่เหลือยายเขาให้ไปไหว้ไหว้เฉย
ใช่ไม่จุน
ท่านใดมาแล้วจะขึ้นด้าน
ถ้าใครจะมาก็ เชิญมาได้เลยกันดู วัดค่ะ
หน้าหลวงพ่อใหญ่นะคะ
วัดค่ะ หลวงพ่อใหญ่นะคะเนี่ยหลวงพ่อใหญ่
โผมได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่ได้เดินทางนะคะ
วันพาก่อนยังไม่รู้
มากราบสักการะนะคะไหว้พระขอพรนะคะ
เดี๋ยวป้าไม้พาก่อนนะคะไปตั้งแต่พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่ด้วย ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่าน
นะคะ น้องจ๋า
อนุโมทนาบุญด้วยเดียวนะคะ
เอา
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก็หยิบน้ำมันด้วยนะคะหยิบน้ำมันเติมตะเกียงด้วยนะคะ
เอาเลย นี่ หยิบน้ำมันไป
บุญนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะเป็นที่ประดิษฐ์ทุกท่านเลยนะที่ได้เดินทางมากราบนะคะสักการะนะคะ
ไหว้พระจ้ะ วันนี้วัดจ้ะ
เต็มแล้วไง
ไหว้พระนะคะขอพรนะคะ
ยัดเจอยัดไม่ลง
ที่วัดถ้ำเขารามของเราด้านในนะคะ
อ่ะ ไปไหว้พระนะกันนะ
ขอ ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ
ค่ะ
วันพระนะคะก็
ไหว้พระจ้ะนี่ พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่แหละ
หยิบน้ำมันด้วยนะคะ
ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่าน
นะคะ น้องจ๋า
เป็นที่ปฏิบัติเราจะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ
สาธุ นี่จิบไปแม่เลยค่ะ
ปัจจัยจากที่ได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับบุญนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะ
ไหว้พระจ้ะ วันนี้วัดจ้ะ มาเรียนวัด สวยจ้า มองเห็นนั่น ค่ะ
ทุกท่านเลยนะที่ได้เดินทางมากราบนะคะสักการะนะคะ
เต็มแล้วไง
ไหว้พระนะคะ
ยัดเจอยัดไม่ลง
ที่วัดถ้ำเขารามของเรา
นี่ค่ะ สวยจ้ะ บริเวณวัดจ้า สวยมาก
ด้านในนะคะ
ไปไหว้พระนะกันนะ
ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ
ค่ะ
วันพระนะคะ
ไหว้พระจ้ะนี่
ค่ะเราจะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ
สาธุ นี่จิบไปแม่เลยค่ะ
ปัจจัยจากที่ได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับทุกท่านเลยนะที่ได้เดินทางมากราบนะคะสักการะนะคะ
เต็มแล้วไง
ไหว้พระนะคะ
ยัดเจอยัดไม่ลง
ที่วัดถ้ำเขารามของเรา หรือว่าจะบูชาโคมนะคะขึ้นไป
นี่
แขวนหน้าหลวงพ่อใหญ่นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะจารึกชื่อ
ไหว้พระจ้ะ
บุญนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะด้วยนะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะ
ไหว้พระจ้ะ วันนี้วัดจ้ะ เนี่ย
เชิญได้เลยนะคะท่านใดมาแล้วจะไหว้พระนะคะหรือว่าจะร่วมทำถนนนะคะ
เป็นอย่างนี้ เรียนรอบ
เราจะเราจะปรับปรุงวัดนะคะ
รอบวัดค่ะ นะ
เป็นวันดีนะคะวันนี้นะคะวันพระก็ทุกๆท่านได้เดินทางมาร่วมทำบุญนะคะถวายสังฆทานนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วย
นี่ มาวันวันนี้วันพระด้วยจ้ะ ทำบุญจ้ะ นี่ต้น ห้างมาเรียนวัด สวยจ้า มองเห็นนั่น ค่ะ
เป็นวันดีนะคะวันนี้นะคะวันพระก็ทุกๆท่านได้เดินทางมาร่วมทำบุญนะคะถวายสังฆทานนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยหน้าหลวงพ่อใหญ่นะคะ
นี่ มาวันวันนี้วันพระด้วยจ้ะ ทำบุญจ้ะ นี่ต้น วัดค่ะ หลวงพ่อใหญ่นะคะเนี่ยหลวงพ่อใหญ่ นี่ค่ะ สวยจ้ะ บริเวณวัดจ้า สวยมาก
นะคะเป็นสถานที่ที่เป็นมงคลนะคะ
สาธุ
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะคะ โหมได้นะคะยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะที่ได้เดินทางนะคะ
วันพระก่อนมันยังไม่รู้
มากราบสักการะนะคะไหว้พระขอพรนะคะด้านในนะคะ
เดี๋ยวป้าไหว้พระก่อนนะคะพี่น้องจ้า ไปไหว้พระนะกันนะคะ
ก็ขออนุโมทนา ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ
ค่ะ
วันพระนะคะก็
ไหว้พระด่าเนี่ย
เป็นที่ปฏิด้วยนะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะ
เนี่ย
เชิญได้เลยนะคะท่านใดมาแล้วจะไหว้พระนะคะหรือว่าจะร่วมทำขนมนะคะ
มันถึงอันนี้ มีรอบ
เราจะเราจะกลับไปในวัดนะคะท่าน
รอบวัดค่ะ หา
ที่อยู่ที่วัดถ้ำเขาปลาของเรานะคะ
มารับมือกับตาด้วยไหว้พระแบบพ่อ
มีหลวงพ่อใหญ่นะคะหลวงพ่อปางแสดงธรรมปางปฐมเทศนานะคะพระเจดีย์เก้ายอดนะคะโอนนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะ
ไหว้พระ ไหว้พระจ้ะ วันนี้วัดจ้ะ ตอนนี้มาถึงวัดแล้วจ้า
ท่านใดมาแล้วนะคะไหว้พระบูชาดอกไม้น้ำมันเติมตะเกียงด้านนี้ได้นะคะมีดอกไม้มีน้ำมันเติมตะเกียงถวายสังฆทานนะคะ
น้องจ๋ามาถึงวัดนะคะ ถึงวัดค่ะ เนี่ยบริเวณวัดตอนนี้มาถึงวัดแล้วจ้า
ด้านบนพระ ท่านใดมาแล้วนะคะไหว้พระบูชาดอกไม้น้ำมันเติมตะเกียงด้านนี้ได้นะคะมีดอกไม้มีน้ำมันเติมตะเกียงถวายสังฆทานนะคะ
น้องจ๋ามาถึงวัดนะคะ ถึงวัดค่ะ เนี่ยบริเวณวัดนะ
ด้านบนพระด้านในนะคะ
ไปไหว้พระนะกันนะ
ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ
ค่ะ
วันพระนะคะก็
ไหว้พระด่าเนี่ยอ่ะ
เป็นวันดีนะคะวันนี้นะคะวันพระก็ทุกๆท่านได้เดินทางมาร่วมทำบุญนะคะถวายสังฆทานนะคะก็ขออนุโมทนาบุญด้วยเจดีย์ขับรถขึ้นได้นะคะถ้าท่านใดจะเดินบันไดอยู่ที่สองร้อยขั้นนะคะ
นี่ มาวันวันนี้วันพระด้วยจ้ะ ทำบุญจ้ะ นี่ต้น นะ สวยมากเลยค่ะ สวยมากค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันพระใหญ่นะคะก็ถือว่าเป็นวันพระเป็น
มาได้บุญด้วยกันนะคะพี่น้องจ๋า น้ำแพรซื้อให้แม่หน่อย ดอกไม้ลูก
นะคะเราจะเติมน้ำมันตะเกียงนะคะ จุดล่าง
สาธุ
จุด
เดี๋ยวจิบไปแม่เลยค่ะ
ปัจจัยจากตู้ได้เลยนะคะอนุโมทนาบุญด้วยกับ
ให้พ่อให้พ่อดีไปไหม
จะมีดอกไม้นะคะแล้วก็มีน้ำมันนะคะท่านใดหยิบดอกไม้ไปแล้วหยิบน้ำมันไปด้วยนะ
พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่แหละ
หยิบน้ำมันด้วยนะคะ
ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่านรอรับ
นะคะ น้องจ๋า
ที่อยู่ที่วัดถ้ำเขาปลาของเรานะคะ
มารับมือกับตาด้วยไหว้พระแบบพ่อ
มีหลวงพ่อใหญ่นะคะหลวงพ่อปางแสดงธรรมปางปฐมเทศนานะคะพระเจดีย์เก้ายอดนะคะ
ไหว้พระ พ่อก็หยิบไปนึกถือไปให้แม่แหละ
หยิบน้ำมันด้วยนะคะ
ไม่คง
ท่านใดจะถวายสังฆทานก็บูชาได้นะคะมีพระคุณเจ้านะคะท่านรอรับ
นะคะ น้องจ๋า
ด้านในนะคะ
ไปไหว้พระนะกันนะ
ทุกท่านเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ
ค่ะ
วันพระนะคะก็
ไหว้พระด่าเนี่ย มาเรียนวัน สวยจ้า มองเห็นนั่น ค่ะใช่ค่ะ สวยจ้ะ บริเวณวัดจ้า สวยมาก นี่ดอกไม้นะคะ อ๋อ ให้พ่อให้พ่อดี
นะคะแล้วก็มีน้ำมันนะคะท่านใดหยิบดอกไม้ไปแล้วหยิบน้ำมันไปด้วยนะ
ตอนนี้มาถึงวัดแล้วจ้า
ท่านใดมาแล้วนะคะไหว้พระบูชาดอกไม้น้ำมันเติมตะเกียงด้านนี้ได้นะคะมีดอกไม้มีน้ำมันเติมตะเกียงถวายสังฆทานนะคะ
น้องจ๋ามาถึงวัดนะคะ ถึงวัดค่ะ เนี่ยบริเวณวัดนะ
ด้านบนพระบุญนะคะก็เชิญได้นะคะร่วมทำบุญทำถนนนะคะหล่อเทียนนะคะทุกท่านเลยนะคะที่ได้เดินทางมากราบนะคะสักการะนะคะ
ไหว้พระจ้า บริเวณวัดจ้า
เต็มแล้วไง
ไหว้พระนะคะขอพรนะคะ
ยัดเจอยัดไม่ลง
ที่วัดถ้ำเขากลางของเราด้วยนะคะกับทุกๆท่านเลยนะคะ
เนี่ย
เชิญได้เลยนะคะท่านใดมาแล้วจะไหว้พระนะคะหรือว่าจะร่วมทำ
เป็นอย่างนี้